แต่ส่งไปบอกคน
ทีมสามก็แชมป์อยู่แล้ว
สอง
แพ็คสองอ่ะ
เปลี่ยนสองใบ
แพ็คสองเปิดพื้นที่
เหมือนได้กินข้าวนี่เลย
ใจ
เหมือนได้กินข้าวเทียม
เฮ้ยแวนมีแพ็คสองบ้างเหรอ เอาบ้างไหม
นานนานนาน
สามทีมสามแวน
ทีมสาม
แพ็คสองดิ
แพ็คสองก็ต้องเล่นตัวเอง
เล่นคนเดียวแพ็คสอง
อ่าคุณชาคิดเริ่มก่อนนะครับ
กูจะคิดจะไล่เป็น
บัตเตอร์ดาร์ก
ไม่ได้ เดี๋ยวกะโหลกอะไรอ่ะ
สี่พัน
โลกะ
ที่สอง
ของหมดแย่ป่ะ
อ้าวเมื่อกี้ที่เขาจริงด้วย
เหนื่อยอยู่ให้เปลี่ยนโค้ชตกมั่งนี่
ไม่มีตัวสด
เฮีย
สภา
เฮ้ย
ใจเย็นครับคุณชาคิดคุณชาคิดตีออกไปแล้วครับ
ขี่แย่ครับอ้าวไป ได้ตัวได้ได้แล้ว
หมื่นหนึ่งครับอาจารย์เฮ้ยไม่ใช่อาจารย์นี่สมอง
โย
ยี่มันยังมองหมึก
ผมว่าแล้วเต่าบัตเตอร์ดาร์ก
โคตกหมื่น
ชาลอน
ใช้ skill นะครับเรียกลูกออกมานะครับ
ชาลอนเหรอไอจิวาลิน
ครับพ่อแม่ลูกครบเลยนะตอนนี้
แล้วมันก็จะเอา
เอาเฮ้ย
จริงครับ
แม่งเรียกแม่งเรียกไอ้นี่แม่งเรียกชูมา ใช่ป่ะ
ชูรักเรือล่ม
ต้องบอกว่าน้องชาย
ลงมันจะดีเลยครับ
ลมเหนื่อยทุกคนแล้วตอนนี้ เหนื่อยคนแทนคนเล่นเลย
ตื่นเต้ว
ส่วนแย้ดำขึ้นมือนะครับคุณชาคิด
ตัดไหมชาคิด
คุณแดงจะทำอะไรต่อครับ
ทำกับข้าว
แดง
เอ้ยหมึกใจเย็นใจเย็นหมึกแดง
เอาแล้ว
ไม่มีเงินจ่ายนะครับ
ไอ้นี่เรียกชูนี่เรียกเมียน้อย
เก้าพันแวน
ดีเข้าถึงมา
ไม่เข้าครับ
หมื่นสี่
หมื่นสี่ครับคุณชาคิด
กาดไหม
เลียครับคุณชาคิด จะกัดไหมครับ
โอ้ยปล่อยครับ
กัดนะครับจั่วครับคุณชาคิด
เหรียญทรายเอ้า ไหลเป็นไรครับ
บัตเตอร์เบส
แปลงร่างเป็นแย้แดงครับ
แย้แดง
ให้ทหารราบควานท้องตัวเองแล้วเรียกแม่ทัพออกมานะครับ
เปล่าแม่งโดนแย้แดงบังคับเปล่า
ขอเรียกอะไรครับคุณชาคิด
เรียกอะไร
แม่ทัพเกาะแดงครับผม
มีอยู่ตัวเดียว
วิญญาณ
แม่งคือตัวประกอบ
ตัวประกอบเกาะแดงนะครับผู้ชมก็ขอมาครับ
สัมภเวสี
เอ้ยอ้าวเรียก
พ่อมดเข้าจอมลามกอีกแล้วนะครับ แย้แดงวิ่งเข้าหาครับ
ขี้เข้าสองใบ
บอดสนิทครับคุณชาคิดคุณชาคิดนี่รู้สึกว่าจะทำเงินไม่ขึ้นแล้วนะครับ
บอดใช่ไหมครับ
บอดตลอด
เดี๋ยวเล่นไพ่
ถ้าเล่นพนันนี่เสียไปแล้ว เรียกแย้ดำแล้วนะครับคุณหมึกแดง
เฮ้ย
คุณหมึกแดงเรียกแย้ดำออกมาสองตัวนะครับ
แย้แฝดครับ แฝดพี่แฝดน้อง
เรียกโคโยตี้ออกมาแล้วจ่ายตังค์นะครับ ด้วยความบันเทิงนะครับจึงได้เงินมาอีกสองหมื่นนะครับ แล้วทำยังไงครับ
ใบละหมื่นเลย
หมึกแดงทำไงครับหมึกแดง
หมื่นแปดแวน
หมื่นแปดครับคุณชาคิด
หมื่นแปดเลยเหรอ
จะคิดปล่อย
คุณชาคิดบอกว่าปล่อยครับชี้พลังครับผม
เอ้ย ไม่ยิงบูเรยิงเลย
ปล่อย
ฮะเอ้ยปล่อยเลยครับคุณชาคิด
เฮ้ยคิดที่เข้าจะมา
ไม่มีครับ
โนกานะครับไม่เข้านะครับ
ครับ
เลียครับคุณชาคิดจะช่วยเขาไว้ไหมครับ
ครับ
อืมช่วยนักขี่มังกรไม่ขี่แย้นะครับ
ขี่แย้จะขี่แย้
โอ้ยโอ้ยหาท้องไป
โอ้มึงหากูคนเหนื่อยแย้แดงวิ่งเข้าอ่ะแย้ดำอีกแล้วนะครับ ด้วยความรักนะครับ แย้ดำจึงเข้ากอดเต็มๆโอ้
ย
หิว
โดนพลังกระทุ้งของแย้แดงเข้าไปโดนเข้าไปสองดอกเลยทีเดียวเชียว
มีมีติดไฟ
ยี่สิบสอง
ไปตั้งเธอเลย
ดาบเยอะ
โอ้ดู damage ด้วยดูมือด้วย
เยอะ มือเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่ใจเลยอ่ะ
เป็นอย่างนี้ก็ไม่ทำหรอก
ผมทำนะ
เดี๋ยวเรียนกัน
ก็พูดได้แพ้แต่รอบสอง
หมื่นแปดแวน
ไม่แปลกไปครับคุณชาคิดเงินในกระเป๋ายังพออยู่ไหมครับ
นกจ่าย
คุณชาคิดบอกปล่อยครับ เงินยังพออยู่แต่ไม่อยากจะปล่อยนะครับ
ที่เขาทิกเกอร์
ปล่อยทีแย่เสียแย่ไป
ยังไงครับคุณชาคิด
เสียแย่ไปแล้วนะ
ที่เขาทิกเกอร์โชว์ต่อไปอ่ะ
หรอ
จริงเชื่อผมเลย
นี่คุณชาคิดกำลังจ่าย
เอาแม่งเอาน้องชายมาดู
ขอสองลูกนะครับ คุณหมึกแดง
คิดที่ออกไหมคิดที่
คุณหมึกแดงเป็นยังไงดีครับ
คิดที่เขาจะผมป่ะล่ะ
ที่พลัง
เอาที่พลังครับโอ้
ยหนึ่ง
ขอหมื่นหนึ่งครับ คุณชาคิด คุณชาคิดยังมีเงินพอใช่ไหมครับ
ขอหมื่นนะโอ้ย
ชี้เลยนะ
จบเทิร์นครับไอ้สองทีนะ
สองทีนะ
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าว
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 คุณหมึกแดง
อ้าว
หมื่นขอหมื่นใช่ไหม
เออขอหมื่นอะไรดิคุณหมึกแดงกำลังได้ใจเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณชาคิดแม่งพลาดนะครับคุณชาคิดแบบนี้มึงขี้โกงนะครับ
พลาดพลาดเยอะด้วย
วิ่งเข้าหาแย้ดำครับแย้ดำจะอ้าแขนก่อนไหมครับ
แม่ง
คุณหมึกแดงบอกกูไม่กูไม่จริงอะ
แม่งให้ยันใช่ไหมแม่งยันที่มือ
เฮ้ย
แม่งยันสองห้า
เจอเงินอีกห้าพันนะครับคุณชาคิด
โอ้
โอ้โหคุณชาคิดเจอเงินหมื่นหนึ่งเลยครับ
แม่งแม่ง
จะทำยังไงต่อครับคุณชาคิดโอ้ยขอเท่าไหร่
พลัง
โอ้พลังครับ ขอหมื่นครับ
ขอหมื่นอย่างเดียว
ใจเย็นดิ
อ่าจะตีใครครับ ตีแย้ดำตัวหนึ่งนะครับ
แย้เล็กอ่ะ
อืมแย้เล็กแย้เล็กยักแร้ยักแร้
แย่ละ
เรียกใคร
อ้าว
อ๋อยาจกครับ
เรียกตัวเล็กมา
อ้าวเรียกลูกยาจกขอทำออกมานะครับ
หมื่นหก
หมื่นหกครับคุณชาคิดหมื่นหนึ่งนะครับคุณชาคิดยังมีเงินอยู่ใช่ไหมครับ
อี
เจ็ดแวนการ์ด
หมื่น
จ่ายแล้วหมื่น
เจ็ดครับ พี่จีจะกระจี้หัวใจนะครับ
แม่งเอาเงินฟาดหัว
หืมตาแตนครับ
แต่แต่เมียมา
ตีแวน
ขอห้าพันนะครับคุณชาคิดคุณชาคิดยังมีเงินพออยู่ไหมครับ
โลกา
intercept ครับผม ขอหมื่นครับคุณชาคิด
โอ้เสียดายมากแย่แดงยืนแล้วอย่างนี้นะเสียดาย
ตีกับห้า
อืม
สูสีสูสี
หมื่นเก้า
โอ้แย่แดพุ่ง เอ้ยเอ้ย
โอ้เจอเงินอีกห้าพันนะครับคุณชาคิด
โอ้ย
คุณชาคิดนี่ก็ดวงดีแต่กำบังนะครับ
ขอหนึ่ง
หนึ่งหมื่นเจ็ดแวนการ์ด
หนึ่งหมื่นเจ็ดครับคุณชาคิด พี จี อีกแล้วนะครับ
จริงๆนี่เรียกตัวแทนอะไร ไม่มีตัวแทนใช่ไหม
อะไรกำแพงลอยได้ปะ
หนึ่ง
หมื่นเจ็ด
เอ๊ะหนึ่งหมื่นเจ็ดแวนการ์ด
ขอหมื่นครับคุณชาคิด
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งครับคุณชาคิดขอหมื่นห้าครับผม
เอาหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าหมื่นห้า
แล้วก็
ทำยังไงดีครับคุณชาคิด
สี่ต่อห้านะครับ
สี่ต่อห้าครับผมคุณชาคิดที่เดียวครับผมคุณชาคิด โอ้คุณชาคิด
บินไป
เข้าแดงคุณชาคิดนะครับคุณชาคิดเจอ
โอ้โห
เจอสุดท้าย
คุณชาคิดจะทำยังไงดีครับ
เออ
อืม
คิดกดกดธนาคารไหม
คุณชาคิดตีแหวนครับผม
แข็งไหม
สอง
สอง trigger ครับผม
โอ้
โอ้ยังจะได้เจอตังค์อีกห้าพันนะครับคุณชาคิดนี่แม่งดวงดีอีกแล้วนะครับ
เจอ
หมื่นเจ็ดครับผมคือหมึกแดงยังมีเงินอยู่ใช่ไหมครับ
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวครับผมขอหมื่นห้าครับผมหมึกแดง
เอายังจะใกล้จะเลิกแล้วไหม
หมื่นห้าครับคุณหมึกแดงก็ยังเหนียวอยู่
โอ้ไม่ทราบว่าสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกลงเล็กไปจ้ะ
หูเปิดโม้เหมือนจับวางโอ้ย
เล็กเองเดี๋ยวเรียกลงเล็กลงเล็กเอง
โคเดซินี่
หมึกแดงแม่งโม้สุดๆเลยครับ
เออเขาก็ยังอยู่เขากลับบ้านทุ่มนึง
ขอหมื่นครับคุณชาคิด
อืมแค่นี้นะ
หมื่นเก้าครับคุณชาคิด
แม่งโหดแม่งได้ลูกสาม
เช็คพลัง
โอ้โห
เช็ค
โอ้
โอ้
ยรู้มันไม่เสร็จเลย
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดครับคุณชาคิด
ก็ไม่ได้ลงไป
ครับกาดกาดกาดสองหมื่นครับ
หมดตัวหมดใจครับ
โอ้ยยังจะรอดด้วย
จ้ะ
เหี้ยโคตรถึงเลย
ได้ดอสองใบสี่ใบ
นี่มันเลนนี่หว่า
Final turn
Final turn ของคุณชาคิดครับ
ทำกันหา
สิบเก้าครับผม
ครับได้เยอะครับ
ได้เดียวครับผม
โอ้ยแม่งบอดได้ไงวะ
หมื่นครับ หมื่นครับ
เยโดไปตอนเทิร์น
คาลูกคาลูก
ตีมาถึง final turn
ไม่เอาไม่เอา
เอ้ยไม่คุ้มไม่คุ้ม
หมื่นเจ็ดวัน
หมื่นเจ็ด van ครับคุณชาคิด
แชมป์แล้วชาโด กูลงชาโดหมดตัวกูบอกแล้ว
จ่ายครับผมคุณชาคิดจ่ายนะครับ
แปดวัน เช็คพลัง เช็ค
อยู่ที่เกิด
เพื่อไม่หิวนะครับ
เยโด ชาโดแชมป์เว้ยโห เยส ทำได้ไงวะ
ที่สองได้อะไรอ่ะ
ยังไซโคเรีย
ยอดเทียบทำไมหน่อย
เอาเว้ยเอาเว้ย
ดูตอนแรกนึกว่าใคร
จบแล้ว
เอาที่หนึ่งอ่ะ
คุณหมึกแดง
เอาไม่ได้ลง เราไม่ได้ลง
ดวงดีจังเลยก็มานั่งเป็นนักพากย์อยู่นี่
เอาไงเล่นไฮโลแบบนี้
ถ้ากูลงแล้วใครจะพากู
ถ้าดวงล้วนๆอ่ะ
ดวงคนไม่ได้แชมป์เลย
ดวง เซนโดไอติ
สุดท้ายแม่งก็เป็นตัวประกอบ
เฮ้ยใครโดยจิกิ
ชุดอีกใบหนึ่งโอ้โห
นี่คือใครในตำนาน
เช็คดอเช็คดอ
ใคร ไม่ได้หรอก
ตำนานจริงแม่ง
ไทดอทิกิ
กดอะไรพี่น้ำต้องให้ท่านหน่อย
อ้าวมาที่หนึ่งมา
ทำได้ไงวะ
ที่หนึ่งไทยเด็กเขายัง
ยังยัง
อ้าวที่หนึ่งครับโชว์เด็กของท่านด้วยรีวิว
เด็กชาโด
เด็กชาโดเดิม
เด็กเหมือนกูห้าสิบใบเลยมั้ง
รีวิว
ๆเดี๋ยวนะครับแต่เขามีสกิล
ลอกลอกบอกตรงลอกนี่คือเด็กของแชมป์ครั้งนี้
รีวิว
เชดโดทำได้ไง
คิวไม่มาใบหนึ่งแล้วอ๋อ
บอกแล้วมึง
อ่ารีวิวเด็กที่สองนี่ครับรีวิวเด็กที่สองนี่ครับ
โคตรสัตว์อ่ะ
มันต้องโนฮิวเว้ย
แม่งเอาเด็กผมไปเนี่ย
ไม่ใช่เด็กมัน
เล่นเกมสามจะทำแค่สองตัวเนี่ยแค่สองแบบเลย
สรุปคือไม่น่าให้ใครโลกเลย
ทำไมอ่ะ
แม่ง
ต้องต้องโนฮิวเว้ยยอดนี่ที่
โนฮิวพี่ไง
เออพี่นี่โนฮิว
ไม่เก่งเหมือนพี่ไง
โคตรโหดเลยโนฮิว
ไอ้โนคริคอลดีกว่า
อ้าวก็ทำได้
นี่ก็ใส่แล้วไง
นี่โนคีไปแล้ว
โนคิโนคิโนคิแปด
นี่เมกาเรามานอนด้วยกันป่ะนี่เมกาเหมือนกัน นอนกันนอน
ไม่เอาอันอันอันนี้ไม่เท่อันนี้เท่กว่า
มาเท่กว่ามาเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็รู้ใครเท่กว่า
ร้อนจนเวียนหัวเลยบอกตรง
ดูดิ